สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel May Tarot นะคะ อ่า ก็มาเช็คพลังงานความรู้สึกความคิดของเขาณเวลานี้นะคะ ก็เป็นการอัปเดตรายวันนะคะ ดูว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ณ เวลานี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขณะสับไพ่ให้นึกถึงหน้าเขานะคะ ขอให้ไพ่อ่านออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยเถิดค่ะนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืมกระเด็นออกมา ครอบครัวนะคะ Family ครอบครัวเลยนะคะ อ่า รู้สึกว่าแบบผูกพันกับคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เนี่ยนะ เป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นความอบอุ่น เป็นความสุขนะคะ คุณเติมเต็มเขาที่สุดเลยนะคะ คิดถึงตอนที่อยู่กับคุณนะ อืม ตอนที่เราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ บางคนก็เป็นครอบครัว เป็นครอบครัวกันนี่แหละค่ะนะ อ่า อยู่ด้วยกันนะคะ เขารู้สึกมีความสุขที่มีคุณนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อ่า สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยก็คิดถึงโมเมนต์ คิดถึงความทรงจำต่างๆ ที่เราเคยทำร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อ่า ก็อยากจะบอกกับคุณผ่านไพ่เลยว่าไม่มีใครแทนคุณได้เลย ไม่มีใครเหมือนคุณเลยนะคะ ในสิ่งที่คุณให้เขา คุณให้ความสุขกับเขา คุณห้ามให้ความสบายใจกับเขานะคะ แค่มีคุณอยู่เคียงข้างข้างๆเนี่ยค่ะ เขาก็มีความสุขมากๆแล้วบางคนเนี่ยอยากสร้างครอบครัวกับคุณอยากแต่งงาน ห้าดาบนะคะ เขาขอโทษเสียใจที่ก่อนหน้านี้นะ คำพูดของเขาแบบ คำพูดของเขาเนี่ยเหมือนแบบเอาชนะคุณไปเนาะ ห้าดาบนะคะ เอ่อ ก็ มันเป็น มันเป็นอะไรที่เหมือน ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นกับคุณเลยนะ เอ่อ ไม่น่าทำแบบนั้นแบบนี้อะไรก็ตามนะ ห้าดาบเป็นการคิดที่จะเอาชนะคุณ ทะเลาะกันแล้วอยากจะเอาชนะคุณ แบบเนี้ยก็รู้สึกแบบ สองดาบด้วย อืม สองดาบ บางคนก็ยังถูกบล็อกอยู่เลยนะคะ บางคนยังถูกบล็อกอยู่ตั้งแต่มีเรื่องราวกันไป แต่ยังไงสิบถ้วยเขาขึ้นมาใบแรกเนี่ย ความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนไป ช่วงที่ทะเลาะกันนะคะ เป็นอารมณ์ชั่ววูบนะคะ เป็นแบบ คือเหมือนคนตาบอด <laughs> ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มองไม่เห็นความดีตอนทะเลาะกันเนาะ ก็พูดให้ร้ายกัน พูดว่ากัน หรือบางคนก็ทะเลาะกันแบบ อย่างที่บอกนะ เอ่อ เงียบหายไปเลย แล้วก็คิดเอาจะเอาชนะคุณนะ คิดจะเอาชนะคุณนะ จะเป็นคนถูกให้ได้ อย่างเนี้ยนะคะ บางคนก็แบบอยู่ดีๆก็บล็อกไป ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะคะ แล้วรู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ ราชินีถือดาบแล้วก็ The Lover ปฏิเสธไม่ได้ว่ารักคุณนะคะ เขารักคุณนะ อ่า Lover ใบนี้ ราชินีถือดาบ อ่า คือ เขากลัวคุณนะ ก็มีความกลัวมีความเกรงใจนะคะ แล้วตอนนี้มองว่าคุณก็ค่อนข้างชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมานะ โกรธก็โกรธจริงๆ ไม่ต้องการเอาชนะเขาเหมือนที่เขาทำกับคุณแบบนี้นะคะ คือมีเหตุมีผลสื่อสารกัน เออ นะ แล้วก็ เขารู้นะคะว่ามันเหมือนกับเขาต้องขอโทษหรือว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อคุณเพื่อให้คุณกลับมาสนใจเขาเหมือนเดิมนะคะ เขายังรักคุณอยู่นะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Moon สับสนมากเลยตอนนี้นะ คิดถึงคิดมากนะคะ ไพ่ก็คล้องจองกันมาเรื่อยๆเนาะ อืม บางคนได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะ เพิ่งได้กลับมาคืนดีกัน บางคนก็ยัง เอ่อ มันใกล้เข้ามานั่นแหละนะคะ บางคนก็ยังไม่เคลียร์กันนะคะ The Fool นะคะ อืม The Fool การเริ่มต้นใหม่ การเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ The Fool New New Beginning เขาจะทำอะไรกับคุณต่อไป กับความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะทำยังไงคะ The Chariot นะคะ บางคนเขากำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ มาเพื่อคุย มาเพื่อเคลียร์ มาเพื่อปรับความเข้าใจ เพราะเขามองว่า ก็บางคนเนี่ยเขาติดต่อคุณไม่ได้นะ เออ คุณอาจจะบล็อกเขา หรือเขาบล็อกคุณ หรืออะไรก็ตามนะ แต่ถ้าเขาบล็อกคุณ มองว่าเขาจะปลดบล็อก อ่า แต่ถ้าคุณบล็อกเขา เขาจะติดต่อ เขาจะเดินทางมาหาคุณเลย ถ้ามาได้บางคนเนี่ย เอ่อ ต่างชาติต่างแดนได้ เพราะว่าไกลหรือว่าต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทาง มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ จะทำอะไร สี่ไม้เท้า ไพ่แต่งงานนะ เนี่ย ไพ่แต่งงานทั้งนั้นเลยนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนรักกันแบบอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทะเลาะกันไป เพราะ เรื่องไม่เป็นเรื่องได้บางคนเนาะ เออ หรือว่าแบบอย่างที่บอกเขาคิดจะเอาชนะคุณนะ เออ อยากให้คุณยอมเขานู่นนี่ แต่ว่าสุดท้ายแบบมันไม่ได้ไง เขาก็ เขานั่นแหละที่จะต้องยอมคุณ เห็นไหม ความรักเต็มหน้าไพ่เนี่ย เต็มหน้าจอเลยนะคะ อืม ไพ่อันนี้นะคะ ก็มองว่ากลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้ชัดเจนนะคะ ก็ เป็นไพ่แต่งงาน เป็นไพ่ commitment เป็นแฟนก็ได้ อย่างเนี้ยนะคะ บางคนอยู่ด้วยกันนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าคุณอยากแต่งงาน ถ้าคุณอยากไปถึงขั้นนั้น เขาก็มีเกณฑ์ที่จะพูดกับคุณเรื่องนี้ สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า หาทางออกอยู่ <laughs> คิดมากเลย นะ plan อยู่นะคะอืม ต้องคุยอะไรยังไงกับคุณสามถ้วยไพ่แต่งงานนะ นี่ก็ celebrate เฉลิมฉลองนะคะ การกลับมาคืนดีกันค่ะนะ เขาจะเป็นคนทำคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะอืมเขาจะเป็นคนทำค่ะ เราก็มาฟังไพ่เพื่อเป็น guideline ความบันเทิง แล้วก็ ดูว่าความคิดเจาะลึกลงไปเนี่ยเขาคิดอะไรยังไงอยู่ เห็นไหม สิบเหรียญสามถ้วย อันนี้ไพ่ plan เนาะ planning สี่ไม้เท้าสิบถ้วย คุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะสี่ไม้เท้าทับไพ่ Twin Flame นะอ่าไพ่เนื้อคู่ไพ่ Twin Flame ขึ้นมาไพ่ครอบครัวคู่บุญนะคะขึ้นมานะความรักนะคะอ่าเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย ทะเลาะกันก็เพราะรักกัน ทะเลาะกันอาจจะเข้าใจผิด บางคนก็คือมีอีโก้ อย่างที่บอกชอบเอาชนะนะคะ สุดท้ายต้องยอม ยอมแพ้ยอมคุณยอมความรักครั้งนี้เพราะความรักมันมากกว่าปัญหา ความรักมันยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่คุณสองคนเจอนะคะ แล้วก็ตอนนี้มองว่าเขากำลังเดินทางมาหาคุณ หรือว่าติดต่อสื่อสารมาหาคุณเพื่อจะมาเคลียร์เพื่อจะมาบอกเพื่อจะมาอธิบายนะ บางคนมาอธิบาย บางคนก็พาคุณอยากจะพาไปเที่ยว หรือบางคนก็มี plan ที่จะกลับมา commitment แต่งงานไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ มั่นหมายแต่งงานได้นะคะ มาคุยกันให้รู้เรื่องแบบนี้ค่ะ จะมีการสื่อสารพูดคุยกัน ขอความรู้สึกของเขาอีกสักสามใบ ความรู้สึกของเขาที่เขามีกับคุณ ตอนนี้เลย The High Priestess นะคะ เขาเอาคุณเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยเขาจะบอกว่าคุณอะเป็นคนที่ดึงดูดมากนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะทำอะไรเนี่ย คือ ดูไม่ออกเลย บางทีก็แบบ เดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำแบบเหมือนกับ ไม่เชิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ มันก็ประมาณนั้น แต่ว่ามันเหมือนกับว่าดูลึกลับมีเสน่ห์นะคะ เออ เหมือนจะรู้จักคุณ แต่เอ๊ะทำไมอีกมุมหนึ่งไม่รู้จักเลย นะ เป็นคนมีเสน่ห์มากนะคะ High Priestess นี่แม่มด นะคะ High Priestess เอ่อ ราชินีพระจันทร์นะคะ เขาแบบ ดึงดูดเรื่องแบบว่า คือมันน่าหลงไหล หลงแบบ หลงเสน่ห์ มีมนต์เสน่ห์ อย่างเนี้ยค่ะนะ ประมาณนั้นนะคะ <laughs> High Priestess นะ เขารู้สึกแบบนั้นกับคุณ บางคนเขาก็คิดว่าคุณน่ะ อาจจะเป็นแม่มดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> หรือเป็นนางฟ้าก็ได้นะคะ หรือว่าแบบเป็นคนที่แบบ เอ๊ะ ทำอะไรหรือเปล่านะ ทำของใส่เขาหรือเปล่า <laughs> นะคะ ของดีเนาะ <laughs> นะคะ แค่คุณยิ้มนะคะ มองว่านะคะ อ่า เนี่ยนะ High Priestess นะคะ อ่ะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะ อัศวินถือเหรียญ เขาไม่เคยปล่อยมือจากคุณเลย ไม่เคยวางใจเรื่องของคุณได้เลยนะคะ อืม เขารู้สึกว่าเขาต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงนะคะ เขาจะเดินหน้าต่อไปนะคะ เขาไม่ปล่อยคุณหรอกค่ะ นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เห็นไหมอัศวินถือเหรียญแล้วก็ขยับเข้ามาอีกเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ขอโอกาสขอโทษคืนดีกันเถิดนะอืมยอมแล้วนะคะอืมไม่มีใครเหมือนคุณหรอกนะคะ คุณเป็นคนเดียวที่เขารักนะคะ แล้วก็เป็นคนเดียวที่เขาจะแต่งงานด้วยเป็นคนเดียวที่เขาจะอยู่ด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหากันไปก็จะกลับมาทำแบบนี้ให้นะคะเขาเลือกคุณนะคะ ไม่ได้เลือกคนอื่นไม่มีใครด้วยนะคะไพ่ขึ้นมานะอ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ เก้าดาบค่ะนะเก้าดาบ จะเป็นอะไรคะเก้าดาบความเครียดต่างๆจะเป็นยังไง เด็กถือดาบนะคะ ความเครียดต่างๆจะเป็นยังไงคะ การส่องนะเด็กถือดาบเห็นไหมถูกการถูกเยียวยาถูกฮีลลิ่งในที่สุดถูกได้รับการให้อภัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นช่วยเหลือเต็มที่นะคะแล้วก็คุณก็มองว่าคุณก็รู้ว่าเขากำลังทำอะไรนะคะะเขากำลังจะกลับมาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่ารักคุณมากๆเลยนะคะคุณเป็นครอบครัวเป็นบ้านเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ